สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็เริ่มกลับมา พบกันนะครับ กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะลงสูตรแต้มรวม สอง ตัวล่างให้ก่อนแล้วกันนะครับเผื่อว่า ท่านใดนะครับมีตัวเลขที่อยู่ในใจก็จะได้ไปจับคู่ถูกนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็ มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะครับ อนาคตเราต้องลุ้นนะครับอดีตที่ผ่านมาอาจจะเข้า งวด ไปข้างหน้าอนาคตก็ไม่แน่นะครับต้องลุ้น เรามาดูสูตรที่หนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมอัดคลิปไปแล้วนะครับสูตร แต่พอดีมีการ ผิดพลาดทางเทคนิคนะครับก็เลย มาอัดใหม่นะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเข้ามาจากงวดที่ออกสี่เจ็ดนะครับงวดแรกนะครับเป็นตัวเลขห้าตัวนะครับสูตรนี้ งวดแรกนะครับออกสี่เจ็ดนะครับสี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ดนะครับผลของแต้มรวมก็คือแต้มหนึ่งนะครับ งวดต่อมาออกเก้าสองนะครับก็คือแต้มหนึ่ง งวดต่อมานะครับแปดศูนย์ก็คือแต้มแปดนะครับออกห้าห้านะครับก็คือแต้มศูนย์ เจ็ดสามก็คือแต้มศูนย์นะครับเก้าเก้าคือแต้มแปดนะครับเผื่อว่าท่านใด ยังไม่เข้าใจนะครับกับสูตรแต้มรวมนะครับ เจ็ดหนึ่งนะครับก็คือแต้มแปดนะครับหกห้าก็คือแต้มหนึ่งนะครับเก้าเก้าก็คือแต้มแปดนะครับ แล้วก็ ของงวดเมื่อวานนะครับ ศูนย์ เก้านะครับศูนย์บวกเก้าเป็นเก้านะครับเข้ามาที่แต้มเก้านะครับ ชนกันที่แต้มศูนย์แล้วก็แต้มเก้านะครับของงวดที่ผ่านมาเข้ามาที่แต้มเก้านะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้นะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งนะครับตัวแรก ตัวแรกลบหนึ่งนะครับสิบเอ็ดลบหนึ่งเหลือสิบ สิบบวกสองนะครับเป็นสิบสองนะครับเอาตัวท้ายนะครับเอาแค่ตัวท้ายนะครับ สองบวกหนึ่งได้สามนะครับสามบวกหนึ่งได้สี่นะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับ แต้มรวมสองตัวล่างนะครับสิบหกมิยอนะครับรอลุ้นนะครับว่าแต้มไหนจะมานะครับจะมีมาหรือเปล่านะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองเข้ามาทีหลังนะครับจากงวดที่ออกแปดศูนย์ เป็นตัวเลขสี่ตัวนะครับ สูตรนี้ นับเพิ่มนะครับคร่าวๆหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปดได้เลขแปดก็เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับแปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์นะครับ เข้ามาที่แต้มแปดนะครับ ห้า ห้าแต้มศูนย์นะครับ เจ็ด สามแต้มศูนย์นะครับเก้า เก้าแต้มแปด แล้วก็เจ็ด หนึ่งนะครับแต้มแปด หก ห้าแต้มหนึ่งนะครับเก้า เก้าแต้มแปดนะครับแล้วก็ของงวด เมื่อวานที่ผ่านมานะครับศูนย์ เก้านะครับ ก็คือแต้มเก้านะครับ ของงวดนี้นะครับของงวดนี้ หกบวกเก้าเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสามเป็นสิบแปดนะครับ ได้เลขแปดเพิ่มไปทีละสามแต้มแปด หนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับ สิบหกมิยอนะครับรอลุ้นนะครับว่าแต้มไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ อ่าเมื่อกี้ลืมบอกสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งตำแหน่งของสูตร ลืมครับต้องขออภัย หนึ่ง ตัวแรกนะครับ ก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่ หนึ่ง แล้วก็หลัก ร้อยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราลองเอาสองสูตรมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ ตัวที่ชน เลขแปด อ๋อไม่ใช่นะครับ นี่ของงวด ตัวที่ชนนะครับเลขแปดไม่มีนะครับก็จะมีเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็เลขสี่นะครับ เลขเจ็ดไม่มีนะครับชนกันสองแต้มนะครับหนึ่งกับสี่ อันนี้คือสองสูตรเทียบชนนะครับ ทั้งสองสูตรยังไม่ผิดตัวชนก็ไม่ผิดนะครับก็เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดนะครับของงวดนี้นะครับชนกันที่เลขหนึ่งกับเลขสี่ จะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ถึงความน่าจะเป็นนะครับ ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับ เป็นสูตรแต้มรวมนะครับสองตัวล่าง ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ